อ่ะสวัสดีกันอีกรอบนะครับผม ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ ที่ว่าผมขับรถมานะครับ มีลูกค้านัดจะปล่อยพระนะครับ ก็ตอนนี้ได้ จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมีสุขใจเนื้อเงินนะครับบล็อกรอจุดใหญ่หนึ่งองค์นะครับ แล้วก็มีสุขใจเนื้อเงินนะครับบล็อกบอลผิวกระจกเลยนะครับหนึ่งองค์ นะครับ ก็มีเอกลาภเงินล้านนะครับ เอกลาภเงินล้านเนื้อเงินหนึ่งองค์นะครับ สามรวยเนื้อเงินเลี่ยมทองครับนะสามรวยเนื้อเงินเลี่ยมทองครับ สวยมากครับอีกหนึ่งองค์ นะครับ ไตรมาสใหญ่ปีสามหกครับเนื้อเงินครับหนึ่งองค์ นะครับ แล้วก็ ทองม้วนนะครับ เลขสามหลักครับสององค์นะครับ กันหาชาลีครับ กระไหลทองนะครับกำไรตรงครับหนึ่งองค์นะเลี่ยมเงิน นะครับ แล้วก็จะมี มียันวน ยันวนนะของหายากเลยนะ อันนี้เนื้อเนื้อเงินนะครับจมูกโด่งมากพระฟอร์มแชมป์เลยครับหนึ่งองค์ แล้วก็มี เสาห้ามหาเศรษฐีครับ ตัดหนาพระสวยมากจมูกโด่งปี๊ดเลยนะครับหนึ่งองค์ ก็มี สนามจันทร์เนื้อเงินหนึ่งองค์ครับ แล้วก็สบายใจเนื้อเงินอีกหนึ่งองค์นะครับ ยังไงนะครับผมท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่หลิวนะครับ อยากจะออกนะครับ อ่าทักมาหรือว่าโทรมาหาผมได้นะครับ นะครับ หรือว่าทักเข้าไปในเพจนะครับ อ่าพระเครื่องหลวงปู่หลิวนะครับหนึ่งหกแปดนะครับ อ่าทักเข้าไปที่เพจได้เลยนะครับ ยังไงฝากติดตามเพจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ